ขอพรเจ้าแม่กวนอิม ขออย่างไรถึงจะสำเร็จผล พระแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์แห่งความเมตตากรุณาที่ผู้คนนับถือกันมาก เนื่องจากเป็นเทพที่มีความอ่อนโยน ชอบช่วยเหลือมนุษย์อยู่เสมอ เปรียบได้กับความรักของแม่ที่มีต่อลูก ดังนั้นใครที่ติดปัญหาติดขัดทุกข์ใจไม่สบายใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การงาน ความรัก โชคลาภ หรือแม้แต่ความทุกข์ทางกาย หรือปัญหาสุขภาพก็ตาม สามารถไปอธิษฐานขอพรกับท่านได้ทุกเรื่องเลย โดยจะเห็นผลลัพธ์ทั้งทางโลกและทางธรรมเลยค่ะ แต่เรื่องที่เด่นๆ ที่ผู้คนมักจะไปอธิษฐานขอกับท่าน เด่นๆ ก็จะมีขอเรื่องลูก และเรื่องธุรกิจ เรื่องลูกสำหรับใครที่มีลูกยากพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่มาสักที แนะนำให้ไปขอกับพระแม่กวนอิมเลยค่ะ การันตีได้จากคู่รักดาราชื่อดังหลายท่านที่เคยบินลัดฟ้าไปขอกับเจ้าแม่กวนอิม และเรื่องธุรกิจ ใครที่กำลังริเริ่มก่อตั้งธุรกิจเหมือนธุรกิจใหญ่ๆ ก็ไม่ควรพลาด ที่จะมาขอพรกับพระแม่กวนอิมนะคะ หากคุณขอพรได้ถูกต้องและถูกวิธี รับรองว่าเห็นผลไว ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ พบกันใหม่ค่ะ